เอา
กับ
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเท่าไรน้องเท่าไร
เอามาเร็วพี่ ผมเลิกแล้ว
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
เอาละครับ สวัสดีพวกมึงทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกับจ่าอีกเช่นเคย กับช่องจ่าเอี้ยงเลี้ยงไม่หยุดนะครับเพื่อนๆยังไงก็รบกวนหน่อยฝากพวกมึงกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยเด้อ เฮ้ยไอสัตว์มานะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้ววันนี้อยู่ค่าย PG Slot แต่ว่าเกมนี้นะครับ สาวอะไรวะ Raider Jane นะครับแม่งนึกชื่อไม่ค่อยออกเกมนี้นะครับ สาว Raider Jane นะครับ นักล่าสมบัติประมาณนั้น ก็เกมนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ แต่ที่กูบอกคือ signature น่ากลัวมากๆเกมนี้นะครับ วายหล่นเมื่อไหร่นี้โอ้โหรู้เรื่องเลยนะครับ แต่ข้อเสียก็มีเรื่องฟรีเกมกันอีกแล้วนะครับ ตามสไตล์เกมปั่นนะครับ แต่ดูทุนนี่ไอ้สัตว์5,000ทุนแบบนี้กูกระทืบแน่นอนนะครับ เดี๋ยวกูเอาสาวจีนทำเมียไอ้สัตว์นะ แต่เล่นแบบไหน bet เท่าไหร่ตามดูได้ในคลิปนี้ละกันก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับ ก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิม กลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับ หลักๆเลยจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละ 7 รอบนะครับเพื่อนๆ ตั้งแต่9โมงเช้ายัน3ทุ่มเลย ก็แจ้ง 3 ค่ายหลักๆ PG PP แล้วก็โจ๊กเกอร์นั่นเอง ตัวกูก็แจ้งไว้ด้วยนะรอบ 11 ถึงเที่ยง แต่ละชั่วโมงนี้จะมีแอดมินแจ้งไว้คนละชั่วโมงชั่วโมงจนถึง3ทุ่มไอ้สัสมีกลุ่มย่อมได้เปรียบนะครับเพื่อนๆแจ้งช่วงที่เกมแตกหนักแตกกระจายอะไรก็ว่าไป แต่การแจ้งเกมมันก็ไม่100%นะทำความเข้าใจสล็อตนิดนึงสล็อตมีได้มีเสียอยู่แล้วถือเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ นะครับอยู่ที่ปัจจัยหลายอย่างการปรับ bet การเดิน bet ทุนด้วยที่สำคัญ เอาเป็นว่าใครสนใจคอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยปักหมุดไปเรียบร้อยแล้วมานะครับไป auto 30 เริ่มต้น 30 เลย ทุน 5,000 นะครับนี่เกมนี้นี่ signature ตัววายยิ่งโปรเยอะยิ่งดี แต่ว่าหลังๆก็ออกไม่บ่อยนะครับ ออกไม่บ่อยออกเริ่มช่วยอะไรไอสัตว์ <laughs> มันไม่เหมือนสมัยก่อนนะเป็นเกมเก่าแล้ว แต่ที่มาเล่นก็ในกลุ่มลัคกี้นะแจ้งไว้นะครับ มีกลุ่มได้เปรียบโอ้โหดู combo ดิ มีกลุ่มได้เปรียบแน่นอน เข้าครั้งเดียวแม่งอยู่กันถาวรยาวๆเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเล่นคนเดียวยังไงมึงก็ไม่รู้เกมไหนมาไม่มาถูกไหมเกมแม่งโอ้โหเยอะสัสๆเลยเป็นพันเกมเลย แม่งอารมณ์ทุกค่ายนี่เกือบหมื่นมั้งกูว่า <laughs> มาโมพอแล้วในเกมต่อ ยังไงรายยับช่วยๆอยู่ตอนนี้ ยังไงเพื่อนวายโผล่ไกลมาก เอาวายออก ออกสัก4ตัวนี้รอบนอกรู้เรื่องเลย บางทีแยกย้ายกลับเลยไม่ต้องพึ่ง free game กูเคยแตกนะ free game ไม่เข้าแม่งรอบนอกลนที5ตัว ไอตัววายโอ้โหแม่งออกเป็นชุดเหมือนเกมไก่อะประมาณนั้น นี่วาย2ใช้ให้คุ้มค่าหน่อยอีสาว โอ้โหตัวหลังไม่เชื่อม มันเป็นคอมโบนะ3ตัว โอ้โหเทอร์โบเฮี้ยมากตอนนี้โอ้โหไม่จ่ายเลย หายไป500ตอนนี้ จะต้องบับเบ็ดละ นี่ออกแถวนี้สวยดิโอ้โหเสียของ มาลองดู bet 100 auto 30โอ้โห ยังไงอีสาว เอ้ยเดี๋ยวกูเอาทำเมียนะกูบอกไว้ก่อน ยิงเซียนอยู่ด้วยช่วงนี้ <laughs> เอ้ยสเก็ตโอ้ย scatter 2โอ้โห bet 100รู้เรื่องเลยไอสัตว์ไม่ออกเลย ลงศพ กำลังจะดูดหายไป 2,000 โอ้โห บันไลแล้วกู เอาวายโอ้โหไม่จ่าย งามไส้แล้ว ลัคกี้จะเล่นกูไหมเนี่ย lucky time วายโพ เหลือ 2,300 2,400 โอ้โหครึ่งทุน มาโดนไป200ตอนนี้ โอ้โห ดาบ เหลือ 1,900 โอ้โหโอ้โห มาจนได้ไอสัตว์เหลือ 1,500 โอ้โหโดด bet ด้วยความโอ้โห bet 200เข้าฟรี มาแล้วมึงจะจ่ายหรือเปล่า โอ้โหว่าว2โอ้โหแบบนี้เสร็จวายไม่ออกว่าวายออก1โอ้โหมิกี้4ดอกว่าว ล้นอีกวาย2มา เอาละ ใช้คุ้มหน่อยนี่507ยังเบาอยู่ วายหมดแล้วว่ะโอ้ยขาดดาบไม่งั้นเละ ขาดมีดช่อง2มึงดูดิ5หมุนโอ้โห โอ้โหจบเฮ เอาวาย2โอ้โหเอาล็อกลืมไปไอ้สัตว์ โอ้โห2หมุน มา3ตัว600 4ตัวเอาละเอาละ โอ้โห นี่ยังไงเพื่อนดอกนี้ 15,000เอาหล่นอีก3โอ้โหโดนกูไป 1,800โอ้โห หมุนที่8โอ้พลิกนรกอีกแล้วพวกมึง 26,480 โอ้โห super mega วาย3ตัว2ชุดยังไม่จบเลย1หมุน อีก2มาอีกใช้หมดใช้หมด โอ้โหไอสัตว์เดี๋ยวดวงท้าย โอ้โหไอสัตว์ 29,140 พลิกนรกอีกแล้วครับท่าน โอ้ยแม่เจ้าโว้ยอีสาวจีน จะให้ดอกนี้โอ้โหสมใจอยากเลยทีเดียว โอ้โหรอบนอกเหี้ยมากกูปั่นเหลือ 1,500 ตัดสินใจแม่งโมโหโดดเบ็ดเลย200วงเดียวเข้า free game แต่ free game แม่งไม่จ่ายเลยว่าวล้วนๆไอ้สัตว์ โอ้มาจ่ายหมุนที่8แต่2ดอกก็คุ้มแล้ว โอ้โหแตกมา 30,000 กำไร 25,000 โอ้โหเนี่ยเกมอยู่ที่ทุนจริงๆนะครับเพื่อนๆและยิ่งกว่านั้น ตั้งแต่เล่นเกมนี้มาครั้งนี้แตกหนักสุดแล้วนะครับพวกมึง แตกหนักมากๆเลยนะครับ แตกหนักเพราะอะไร lucky time อีกแล้วตบมือสิครับรอเฮียอะไรอยู่นะครับเพื่อนๆก็ ย้ำกันอีกรอบเรื่องกลุ่มนะครับกลุ่มจะแจ้งเกมวันละ7รอบนะครับเพื่อนๆแจ้งช่วงที่เกมแตกหนักนะครับ7รอบคุ้มมากๆเข้าครั้งเดียวมึงอยู่กันยาวๆถาวรไปเลยตลอดชีพนะครับเด้อ พูดง่ายๆอ่ะมีกลุ่ม lucky มีใช่ไปกว่าครึ่งเลยนะครับโอ้โหยังเสียดายดอกสุดท้ายถ้าเชื่อมอีกนะโอ้โหมีเฮดอกนี้ เสียดายแม่งดอกสุดท้ายใช้ไม่คุ้มเลยนะครับ ก็ ดีกว่าปั่นคนเดียวแน่นอนนะครับเรื่องกลุ่ม lucky นะครับเพื่อนๆแต่ละคนจะมีเทคนิคด้วยสมาชิกในกลุ่มเขาจะบอกเทคนิคการเล่นเกมต่างๆไม่เหงาดีกว่าปั่นคนเดียวแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าใครสนใจคอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้ว วันนี้กำไร 25,000 นะครับท่วมอีกแล้วกูนะครับก่อนจากไปก็ฝากเพื่อนกด Subscribe นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จาหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ